ป๋าเต็ดแนะศิลปินใส่เสื้อลาย QR Code กันแฟนเพลงโยนเงินใส่ กลายเป็นคลิปดราม่าในโลกโซเชียลเมื่อโจอี้ภูวศิษฐ์ขึ้นทำการแสดงที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี แล้วถูกลูกค้าปาเงินใส่หน้า จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมของแฟนเพลงรายนั้น และสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่า FC นักร้องดังค่ะ ต่อมาโจอี้ภูวศิษฐ์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าวว่า ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วกันนะครับ อยากแค่ให้เรารักกันให้เกียรติกันในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งก็พอ ขอบคุณทุกกำลังใจ ผมสบายดีทั้งกายและใจ หวังว่าพลังที่ผมมีจะส่งถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ฝันดีครับ #เด็กเกเรกินดึก ขณะที่ดีเจอ๋องแองสะบัดแผ่นศิลปินร็อกอินดี้ที่ชอบแจกเงินแฟนคลับหน้าเวทีก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นโดยระบุว่าเห็นคลิปโจอี้โดนปาเงินใส่หน้า บางครั้งคนเรามันก็ควรให้เกียรติกันบ้าง อย่าดูถูกกันเลย ไม่ใช่ว่าอยากโยนเงินใส่หน้าใครก็ได้ฉันมีเงิน ตัวกูเองก็เคยทำอยู่บ่อยครั้ง ต่อไปนี้จะเลิกปาเงินใส่หน้าคนดูเหมือนกัน เน้นสแกน QR Code ล่าสุดค่ะด้านป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมก็ได้ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันว่าการโยนเงินใส่หน้าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำศิลปินจะป้องกันตัวได้อย่างไรทำเสื้อลาย QR Code พร้อมเพย์ใส่เลย อยากติปก็โอนไม่ต้องโยนให้เสียทรง